สหพันธ์คนขับรถแท็กซี่ในเมืองตากอากาศชื่อดังของเม็กซิโกนะคะได้เสนอบริการรถแท็กซี่ระดับหรูโดยผ่านแอปพลิเคชันมือถือค่ะโดยการนำรถสปอร์ตสุดหรูแล้วก็รถหรูระดับ high-end มาให้บริการกับลูกค้าค่ะ แอปพลิเคชัน I Want Exotic Taxi นะคะนี่เป็นบริการใหม่ล่าสุดที่สหพันธ์คนขับรถแท็กซี่ในเมืองแคนคูนซึ่งเป็นเมืองตากอากาศที่ได้รับความนิยมของเม็กซิโกนำมาให้บริการกับลูกค้าที่ชื่นชอบรถยนต์ในระดับ high class รถที่นำมาให้บริการนะคะมีทั้งรถสปอร์ตรถสปอร์ตหรูสุดแรงอย่าง Lamborghini Ferrari แล้วก็ Mercedes-Benz หรือว่าลูกค้าที่ชอบลุยแต่ว่าติดหรูเนี่ยก็มีรถ Hummer ไว้ให้บริการค่ะแค่คลิกเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะรถหรูก็จะมาจอดรอรับพร้อมกับคนขับในชุดสุดเท่ค่ะ I Want Exotic Taxi นั้นเพิ่งเริ่มให้บริการเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา มีรถหรูไว้คอยให้บริการลูกค้าตอนนี้มีอยู่ สี่ คันนะคะ แต่ถ้าหากว่าในอนาคตบริการนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ก็จะนำรถหรูมาให้บริการเพิ่มขึ้นอีก โดยมีเป้าหมายเพื่อแข่งขันทำตลาดกับบริการแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันรายอื่น ที่อาจจะเข้ามาเป็นคู่แข่งในอนาคตอย่าง Uber นะคะ ซึ่งแม้ว่าจะยังไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาใช้ให้มาทำธุรกิจในเมืองแคนคูน แต่ว่าตอนนี้แท็กซี่ Uber นั้นทำตลาดใน สิบสอง เมืองทั่วประเทศเม็กซิโกค่ะ